ถ้าไทยถามเลยแล้วกันเรากับจีนี่คือยังไงตั้งแต่วันบวงสรวงแล้ว
ไม่นะ
มันจิ้นได้มะจิ้นได้มะ
ก็ถือว่าถึงเนื้อถึงตัวกันไปแล้วใช่ครับ
อืมในเรื่องมันแค่ไหนในเรื่องมันแค่ไหนหรือว่านอกจอมันแค่ไหน
ค่อนข้างนัวครับในเรื่อง
อ่า
เป็นรถนัวเหรอ
ไม่
เกินบทเหรอคะ
ทีมทีมอาร์ตเครียดเลยเพราะว่ามันมีซีนนัวแล้วผมลบรอยสักอยู่ถูไปถูมาแล้วก็ไลน์ผมกลับมาอีกรอบหนึ่ง
เออ
อ่า
ทีมอาร์ตเครียดอยู่เหมือนกันฮะ
อ่า
เรื่องนี้
แสดงว่าในเรื่องคือสาววายจิ้นได้เลย
อืมเป็นสาววายแบบแอคชั่นดีกว่า
ไม่เพราะว่าตอนฉากเมื่อกี้ก็คือไอ้นี่แล้วนะอีกนิดเดียวนะแล้วเธอคิดแล้วไง
แล้วมัน มันซีนแอคชั่นด้วย
เออ
อ๋อ
มันแบบว่าตบจูบ
อ่า
ไอ้นะฮะ
ใครรักใครก่อน
อันนี้ไม่ต้องไปดูในหนัง
แต่เธออยู่ข้างล่างนะ
ไอ้นะฮะ
แต่เธออยู่ข้างล่าง
มันพลิกได้ครับ
เฮ้ย
อ๋อมันแค่สองวิมันสลับได้
ใช่บางทีต่อยมวยมวยปล้ำมันพลิกนิดเดียวมันกลับแล้ว
ถามจริงๆเขินมะ
ไอ้นะฮะ
เขินมาเล่นด้วยกัน
เออเหมือนค่อนข้างสนิทกันเลยไม่ค่อยเขินนะมันทำเอ่อทำเออหมายถึงเล่นด้วยกันมาบ่อยแล้วครับใช่
คุณปกติก็เล่นอย่างนี้เหรอ
ไอ้นะฮะ
ปกติก็เล่นอย่างนี้กันเหรอ
จริงๆผมเล่นกับหลายคนเลยครับเพราะว่าเด็กชายล้วนอยู่แล้วครับ
โอ้ อ๋
เอา
เออมันเลยแบบว่า
อ
ชวนพี่ไปแล้วมั้ง
จับเป็นเรื่องปกติ
เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่อยู่ในข้างในบอกว่ามีการแบบ ละลายพฤติกรรมกันเออกับกับพี่จี
ยังไงยังไงมันต้องทำยังไง
ไอ้ครับ
ละลายพฤติกรรมยังไง
ไม่ไม่ก็สมมติเวลา shake hand จับมือใช่ไหม
อ่า
จับมือ
เออ ทำงี้เหรอ
จริงเหรอนี่คือการละลาย
ไม่ไม่ล้มล้มล้มอ่ะจับจับเอว
เออนี่คือการละลายพฤติกรรมกันจริงๆใช่ไหม
อ๋อ
ผมเป็นเรื่องปกติมากครับกับแก๊งผมเนี่ยทำเป็นประจำครับ
เพราะใน TikTok หรือว่าอะไรก็มันก็นัวกันตลอดเวลา
ใช่ครับ
มันคือมันต้องอยู่ในบทหรือว่าไง
เขาไม่เกี่ยวฮะหน่วยเองครับ
อ๋อ ตั้งใจหน่วยเอง
ไม่แต่หมายถึงว่าผมรู้สึกว่าผมโตมากับเด็กผู้ชายเพื่อนเยอะผู้ชายเยอะแล้วการทำแบบนี้ก็ปกติของผมได้ครับ
อืมไม่มีคิดจริงเนอะหรือว่าพี่คิดอยู่มีคิดจริงไหม
อาจจะลองดูครับแต่ค่อยๆลองดูเพราะตอนนี้ choice เยอะมาก
โอ้
โอ้เออลืมไปตอนนี้เธอเลือกได้ไงเออ
อ่ะมีอ่ะมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างมีใช่
ตอนนี้ choice เยอะมากยิ่งเราปรับไปเอ่อทำงานกับศิลปินเกาหลีแล้ว
เออ
เออ
มันก็จะ
ลืมไปว่าช่วงนี้เลือกได้เลย
ใช่ใช่ช่วงนี้ค่อนข้างเลือกได้ครับ ค่อนข้างเอิดอยู่ช่วงนี้ครับอีกนิดเดียวถ้าทำอีกด้วยกันอีกเพลงนึงคือจะลอยอยู่บนพื้นดินไม่ได้แล้วนะ
โอ้โห
จะลอยขึ้นไปแล้ว
อืม
อ่ะกับล่าสุดร่วมงานกับคุณแบมแบ
อ่ะ โอ้โห
ม
เป็นไงบ้าง
ใช่สนุกดีครับเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานจริงๆเราเวลาเราทำงานกับคนที่เขาตั้งใจจริงๆมันทำงานได้แบบง่ายและสนุกครับเวลาคุยเลยมันเป็นเรื่องงานเนี่ยมันสนุกดีครับ
อืมแล้วคิดไหมคะว่าแบบโอ้โห
ใช่
feedback จะแรงขนาดนี้แค่วันแรกก็ทะลุไปนี่ละ
โอ้ยแป๊บเดียวสามสิบล้านวิวนี่คือหลักๆนี่มา มาจากเขาเลยครับ
ไม่ไม่เอาไม่เอาเข้าตัวเอง
ไม่สองแสน
ไม่ใช่
หน่อยเหรอ
ไม่สองแสน
เออ
อ๋อ
อย่างน้อยมีชื่ออยู่ในนั้นก็ถือว่าพ่อแม่ภูมิใจแล้วครับ
เออ
ย้อนกลับมาตอนเขาติดต่อมาเขาให้โจทย์เรายังไงบ้าง
เขาเอ่อส่งเพลงมาให้ฟังก่อนครับแล้วก็ให้ผมไป
ค่ะ
อัดเพลงที่เกาหลีครับไปเจอที่นู่น ใช่ครับ
ก็คือไปไปผลิตที่นู่นเลย
เอ่อไปซ้อมเต้นกับอัดเพลงที่นู่นครับ
อ่า
ใช่
แล้วก็กลับมาถ่าย เอ็มวีที่ไทย
แล้วก็ไปดูตึกเขานะให้เขาเอิดตึกเขาหน่อยนะตึกใหม่เขาใหญ่โตนะเขา
ไปไปอาณาจักรเขาเหรอ
ใช่ครับใช่ไปอาณาจักรเข้ามาครับ
พอครั้งแรกที่แบบไปถึงเห็นแบบโอ้โหความไอ้นี่ของเขารู้สึกไง
เออ
อ๋อรู้สึกแล้วผมมาทำไมดีกว่าครับตอนแรก ง ไปเลยฮะสภาพคือคนที่นู่นเขาไม่ค่อยได้สักแบบนี้ด้วยฮะเจอนี่คือแปลกมากอยู่นู่นครับ อืม
ถามแบมไหมว่าทำไมเขาติดต่อแบบอยากร่วมงานกับเรา
เป็นความไทย
เขาเขาเปิดตัวเพลงไทยเพลงแรกแล้วต้องเป็นเพลงไทยเลย
คือถ้าไม่นับจากหน้าตาเนี่ยผมก็น่าจะน่าจะเพราะความสามารถนะครับ
อันนี้ก็ไม่เถียง มันก็เรื่องจริง
อ่า
เออ
เอออันนี้ก็
ไม่ไม่ ผมเคยถามแล้วเขาบอกว่าน่าจะเป็นเขาบอกว่าเขาเห็นผมเป็นคนที่ทำงานเพลงจริงๆแบบทำงานเองที่แบบไม่ได้อยู่ค่ายอะไรเงี้ยที่แบบเป็นคนเริ่มโปรเจกต์เองแล้วจบโปรเจกต์เองอะไรเงี้ยครับอืม
ที่จริงมันแบ่งหน้าที่กันยังไงนอกจากส่งมาให้เราฟังแล้วมัน
เอ่อแบ่งหน้าที่จริงๆหลักๆเป็นเพลงของเขาหน้าที่ของเขาเป็นหลักครับผมก็แค่ออกแบบเรื่องการร้องเพลงแล้วก็เนื้อร้องนิดหน่อยครับ
เรากดดันมาด้วยความที่เป็นเพลงไทยเพลงแรกของเราอ่ะ
ก่อนไปกดดันครับแต่พอไปเจอแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเด็กผู้ชายเหมือนกันอ่ะ
อืม
ก็เลย ก็เลยรู้สึกว่าทำงานง่ายครับ
การละลายพฤติกรรมกับพี่แบมเป็นไงบ้างกว่าจะ
ใช่
ต้องละลายแบบจีป่ะ
สนิทกันเพราะดูเหมือนสนิทกันมาแต่ไหนแต่ไรเลย
โอ้ก็ แบมเขาบอกว่าเฮ้ยนี่เป็นคนที่สองเลยที่เรียกเรียกผมมึงเลย
เหรอ
เขาบอกคนแรกพี่โอ๊ตปราโมทย์
ปกติเขาเรียก
คนที่สอง
แต่
ทำไมถึง
ทำไมทำไมปกติเขาเรียกน้องแบมทำไมเราเรียกมึง
ไม่ก็คือเหมือน คือเราเห็นเขาอายุใกล้ๆเราก็เป็นเพื่อนอยู่แล้วแล้วผมอยู่กับเพื่อนผู้ชายเยอะแล้วบางทีก็คุยมันงั้นเร็วๆเรียกมึงก่อนเลยอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
ถ้าอยู่ดีๆผมทำงานแล้วไปเรียกน้องแบมมันก็จะ
แปลก
มันเออมันห่างเหินนะอยู่ดีๆมันมัน
มันจะดูนุ่มนวลไปเหรอ
ชิงเลยกันเลยให้น้องแบม มันก็ไม่ได้เออมันดูห่างเหินไปหน่อยอ่ะ
แล้วพอเรียกมึงแล้วสีหน้า react กลับมา
ตกใจว่าเอ้ย
แล้วก็ปกติแล้วก็ก็ชิน
เราเรียกเขามึงแล้วเขาเรียกเราว่า
พี่ถามครับพี่ถาม
นี่เราดูแย่เลยเนาะ
ไม่ไม่
มันดูแตกต่างกันมั้ยมันรู้สึกมั้ย
มันเป็น character ที่เขาวางมาแล้วนี่เป็นบทมันเป็น character ถ้าเราจะเหมือนกันมันก็จะดูเหมือนกันเกินไป
อ๋อ
เออ
ไม่มีใครก็ชอบเลยเหมือนกันหรอกครับใช่
แต่เราเป็นคนไทยคนแรกนะที่เขาทำท่าแบบนั้นใส่อะ
ภูมิใจครับถือดีถือดีภูมิใจครับ
คือเขาทำเองหรือว่ายังไงอะคะ
ต้องมีที่มา
เออเราแซวอะไรกันหรือเปล่าตอนนั้น
มันทำขึ้นมาเอง
อ่ะเราตกใจไหมอะ
มันจำ คือคือผมอะไม่ตกใจเพราะผมรู้สึกว่าเขาก็เป็นเด็กผู้ชายเหมือนกันคนนึงอะแล้วผมก็เคยโดนทำท่านี้มาตลอดเวลาอยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
ก็เลยรู้สึกเฉยๆ
แต่ท่านี้มาจากแบมแบมไง
แต่แต่ผมเพิ่งรู้ว่าเขาไม่เคยทำมาก่อนเหรอ
เออ
ไม่ค่อยเห็น
เขา
อิจฉากันละสิ
เออ
อืมอิจฉาละสิ
หรือว่าเรากวนเขากวนโอยเขาบ่อย
ไม่กลัวหรอกเขาทำตัวหน้าโดนแกล้งเองด้วย
ๆอ๋อเหรอเขาทำตัวยังไงคะน่าโดนแกล้งยังไง
อืม แซวอะไรเขาชอบเขินเขินอะไรก็โดนอะไรอย่างงี้
เราก็เลยชอบเลยแกล้งเลย
ใช่ <laughs> แกล้งเลยใช่
จะมี
ถามว่าภาพภาพก่อนที่จะได้เจอเขาแบมแบมก่อนตอนที่เรายังไม่รู้จัก ในความคิดของไทม์ไทยแบมแบมเป็นแบบไหน
เอ้ยแต่ผมไปเสพผลงานเขามาแล้วครับไปดูสัมภาษณ์เลยเขามาแล้วก็ดูเป็นคนก็น่ารักดีครับดูเป็นคนแบบว่า เรียบร้อยกับผมอะเพราะว่าผมรู้จักพี่เขาเขาเรียบร้อยทั้งบ้านส่วนใหญ่ใช่
มาเจอตัวจริงก็เรียบร้อย
ใช่นะ
มาเจอตัวจริงก็เหมือนเหมือนกัน
เจอตัวจริงเรียบร้อย
ก็น่าจะน่าจะตึงสุดในบ้านนะผมว่าตัวเนี้ย <laughs> ใช่ถ้านับจากพี่เขาแล้วอะ อืม
จะมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกไหม
น่าจะมีครับน่าจะมีคุยกันเรื่อยๆครับ
อื
ใช่
มจะพาแบบให้เขามาแจมกับเพลงเราบ้างไหมอะไรเงี้ย
เนี่ยมีคุยโปรเจกต์กันอยู่ครับ
เออเมื่อไหร่อ่ะ
ใช่ เมื่อไหร่ดี
เอ้า ก็ถามอยู่
ยังไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้เพราะไม่เพราะหลังจากนี้จะมีเพลงผมปล่อยซิงเกิลของตัวเอง
อ่า
อ่า
ก่อน ใช่
ค่าตัวเขาสูงไหมคะกับการดิวค่าตัว
ไอ้นะฮะ
ชวนมาครั้งนี้
เออชวนมาทำ
ส่วนใหญ่แบมก็ชอบเล่นเกมครับเขาชอบท้าผมสมมติเล่นพูได้เขาจะให้ฟรี
เออ
เฮ้ย
ช่วงนี้ผมก็เลยฝึกเลยฮะตอนนี้นี่ถ้าจะซื้อโต๊ะไว้ที่บ้านแล้วฮะ
เออ เพื่อ
เพื่อเล่นแข่งกับเขาเนี่ยเอาเอาของฟรี
ก็คือถ้าชนะก็คือเอาแบมมาร่วมงาน
ใช่
โอเลิศ
ใช่ครับ
เฮ้ย
บางทีไปเล่นอะไรเขาบอกเหมือนได้เงินมาเป็นเงินสดอะไรเงี้ยเขาเป่ายิงฉุบใครได้เอาไปเลย
เออ
ทำไมมันดูง่ายขนาด
และนี่และนี่เขาใส่โอ้โหนาฬิกาเป็นร้อยเอาตังค์ผม
อ่าใช่
ใช่ใช่
ไปอีก
ใช่
เป่ายิงฉุบชนะผมเอาตังค์ไปอีก
แปลว่าเธอยังไม่มีโอกาสชนะเขาเลย
แสดงว่าดูแสดงว่า
โอ้โห
นะ
ดูแล้วแพ้หมดเลย
ชอบเล่นเกมเหลือเกิน
เออ
แล้วดวงไม่ดีอยู่แล้วครับ
เออ
แต่คนชมว่าแบบเคมีเข้ากันเรารู้สึกไงบ้างคะ
อ้าว
รู้สึกก็ดีครับจะเป็นไอดอลแล้วครับก็
เออ
เออเข้าคุยกับไอดอลได้กันโอเคครับ
เรียนเรียนวิถีไอดอลมาจากเขาไหม
แปลกมาก ยังยังเรียนมาไม่ครบครับเพราะดูจาก เอ็ม วี แล้วเขาดูมีถ้าดู เอ็ม วี จริงๆเขาจะมีการจิกตา
อ่า
อ่า
เอ็
อ่า
ใช่
มวี
อ่าอ่า
ของผมนี่จะ
เราทำให้
ของผมจะเต้นนี่อะไรอย่างเดียว
อ่ะลอง
เต้นใหญ่เต้นใหญ่เลย
เราลองเราลองเราลอง
ผมเต้นมองพื้นอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลย
เออ
มาเต้นแบบ
เราลองเราลองวิถีวิถีไอดอล
ตาให้หน่อย
เออ
อ่ะ
แต่แต่ผมมาอย่างนี้ จะเต้นอ่ะ
อะอะไรอะไร
เป็นไร
คืออยากจะเต้นอ่ะ
เออ
เออ
เราไปฝึกใช่ไหมเราต้องไปฝึก
อ่ะ
แต่คนละแนวคนละแนวครับแนวเขาทางเขา
เออ อ่ะก็ลอง
เขาถามเรื่องเรื่องหนึ่งเรื่องโฟที่เราไปเมนเขา
ไป
ครับ
แล้วเขาช็อตกลับ
จริงๆด่ากันแรงกว่านี้อีกนะปกติ
อ๋ออันนั้น
หรอ
พี่เชื่อ
เบา
ปกตินี่คือด่ากันแรงกว่านี้อีกครับนี่
ที่แบบไม่ออกสื่อใช่ไหม
นี่คือเบามากเลยฮะใช่
เออ
แสดงว่าเรารู้ว่าถ้าเมนไปอย่างนั้นแน่นอนมันจะต้อง
ได้กลับมา
อยากโดนด่า
ๆคือชอบ
วอนครับ
คือชอบท้าทายระบบเขามากเลยเหรอ
โอ้เป็นอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้วครับไม่เคยคุยกันดีอยู่แล้วครับ
ก็คือตั้งแต่ตอนที่คบกันกับตอนเลิกหลังเลิกกันก็เป็นอย่างนี้
ก็ด่าเหมือนกันนะฮะ
เอ็นดูอะ
ก็เหมือนเดิม
เออไม่มีอะไรเปลี่ยน
ชอบเนอะ
ใช่ด่าเหมือนเดิมครับ
เออ
เออชอบโดนด่า
เออพอเขาถามมาว่าเมื่อไหร่เราจะโตเราอยากตอบเขากลับไปว่าอะไร
ก็ตอนนี้ก็
เออ
ก็โตอยู่นะก็
อ่า
หมายถึงว่าเออแบบเออการทำงานอาชีพการทำงานโต
เราโตขึ้นแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับ
หลังจากที่ตอนนั้น
แต่แต่สุดท้ายผมโตยังไงเขาโตกว่าครับ
อ๋อ
ไม่บอกอายุเยอะเขาบอกเขาโตกว่าเฉยครับ เป็นรุ่นพี่ที่ทำงานมานานกว่ากว่าสิบปีแล้ว
เออ เออ
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปท้าทายระบบ
จริงๆเรากลัวไหมเวลาเราพูดอะไรไปแก
เดี๋ยวกูโดนอีก
เออแล้วถ้าทายระบบเราแบบ เรารู้ไหมว่าเขาจริงหรือเขาล้อเล่น
ไม่รู้ครับไม่สนใจดีกว่าครับ
เพราะว่า
ให้เขาด่ามาก่อน
เพราะว่าอยากโดน
ใช่โดนด่าอยู่แล้ว
เลิศ
ชอบความเจ็บปวด ได้เลยสักเต็มตัวชอบความเจ็บปวด
เป็นวิธี คือเป็นวิธีแบบนี้
เออ
ใช่ครับใช่ครับเรื่องปกติครับ
ชอบให้เขาด่า
อ่ะระหว่างการที่เราไปสักกับโดนเขาด่าอันไหนเจ็บกว่ากัน
อาจจะประกัน
อันไหนสนุกกว่าเออ
ก็พอกันเลยครับ
โอ้ โห
เจ็บพอๆกันครับ
เออ
ดังนั้นอยู่แป๊บเดียวแล้วก็หายไปไงครับเขาด่าใหม่อันนี้มันอยู่นานครับ
เออ อ๋อ
อันนั้นต้องหมั่นเติมบ่อยๆ
ไว้ไว้ว่างๆค่อยเติม
แสดงว่าส่วนมากเขาไปเติมเกลเราไปเติมโฟ
ฮะ
คนอื่นก็เติมเกลยังไงเราเติมโฟ
พูดอะไรแปลกๆไปโบนอะไม่น่าเติมได้ปล่อยเขาไปทางที่ดีเลยพี่ ปล่อยเขาไปเติมอะไรอื่นเถอะ
โอเคขอบคุณครับ
โอเค
เพลงจะปล่อยเมื่อไหร่นะเพลงเธอจะปล่อยเมื่อไหร่นะ
เพลงปล่อยเมื่อไหร่
เพลงเดี๋ยวปล่อยเอ่อเจ็ดตุลาคมนี้ครับนี่ไม่นานแล้วครับเพลงปล่อยแล้วครับเพลงใหม่ปล่อยแล้วครับ
โอ้ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เมื่อไหร่อ่ะ
เป็นยังไงเป็นยังไง
spoil หน่อย spoil หน่อย
อ่ะเพลงเป็นยังไงเพลงเป็นยังไงเพลง
มองล่างอีกไหมมองล่างอีกไหม
อยากจะบอกว่า แอคจัดเลยครับเพลง
โอ้
เฮ้ยยิ่งกว่า Hit Me Up เหรอ
โอ้ร้องแบบนี่มันโชว์เสียงร้องแบบ
อ๋อ
ใช่
เต้นเต้นต้นต้นยังมีอยู่
ไม่มีเต้นครับแต่แอคครับ
แอะ
คือขายล่อขายล่อ
ไหนหรอ
ขายล่อ
มีถอดมีถอดไหมมีถอดไหม
คนฟังนี่แอ
มีมีนิดหน่อยครับมีนิดหน่อย
อ่า
นี่คือเลือกเองเลยมีนางเอกสองคนเลยครับ
โอ้
นางเอกนี่เลือกมาเพราะเหมาะกับ เอ็ม วี หรือเลือกมาเพราะเหมาะกับใจ
อ่า
ยากนะ
พูดได้เหรอฮะ
ลองพูดมา
ลองพูดดู
เอาไหมเหมาะกับ การทำงานครับ
แต่เราเลือกสองคนนะ
โอ้เลือกเยอะกว่านี้จริงๆแล้วแต่ก็แค่ได้แค่สองคน
จริงๆเพลงมันเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยว spoil ก่อนก่อนค่อยฟัง
เกี่ยวกับว่าเกี่ยวกับว่าเรายินดีกับตัวเองในชีวิตช่วงนี้ครับเออความรักเดี๋ยวเราอาจจะมีในอนาคตแต่ว่ายังไม่มีเราให้ให้ตัวเองก่อนตอนนี้
อ่า อ่าแต่ไม่ได้สื่อถึงอะไรใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
อยากให้ถอดแว่นจังเลยเพราะสายตาดูเลิ่กลั่กมาก
ฮะลอกแรกอะไรพี่ ไม่ ไม่เคยนะ ผมไม่เคยลอกแรกพี่
คือถ้าคนฟังเพลงนี้แล้วถามกลับมาว่าเอ๊ะ
โยงอะโยงอะ
มาให้ใครหรือเปล่าแทนอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ย
โอ้ มันจะหลายคนเลยพี่ ไม่หมายถึงเพื่อนหลายคนเลยเออไม่มีใครทั้งนั้นเลยพี่
เออ
อืม
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รอฟังนะคะ
นี่ได้อะไรบ้างไหมเนี่ย
ได้แหละ
โอเคพี่
นี่ไงฟังได้ที่ไหนนะเพลงเธอ
ฟังได้ฟังได้ที่ YouTube ครับ YouTube ผมครับ
สายตาอ่ะ
เฮ้ย YouTube ผมล้านซับแล้ว
เฮ้ย
กว่าจะ
เลิศ
ทำมาตั้งนาน
อ่ะ โอเคหนึ่งสองสาม